มาเริ่มผู้ชายน่ะมากินข้าว
มาจ้ะ มากินข้าวผัดนำกันข้าวผัด รวมทะเล มีจากปลา
ปลาแซ่บๆเลยเนาะ
ปลาช่อนสมุนไพร
อืมอร่อยอร่อย
ปลาซอนปลาซอน
เอาปลาสอน
อันนี้เขาให้เฮาบ่เนี่ย
อืม
แม่น
ปลาข้อ
ใส่จังซี่เนาะ
อืม
อ๋อไม่ชอบใส่จานเหรอ
กินใส่จานมาเพิ่ม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบจานก้นไม่ลึก
อืม
ตักเนี่ย
มันตักยากมันสิตีออกจากกัน
ยาก โอ้โหสวยมาก สวยเลิศ เชิดหยิ่ง
ใช่ขอน้ำเปล่ามันเนี่ย
อืม
น้ำเปล่าเหรอจ๊ะ คนขวามือนี่คือหญิงวอนนะคะ แก๊งเดียวกันค่ะทุกคน
นี่ธนิตพาเพลิน
แล้วก็คนซ้ายมือก็ หญิงจ่อยนะคะ สวัสดีนะคะหญิงจ่อย
สวัสดีค่ะ
เป็นแม่ครัวเอกของเรานะคะ หญิงวอนนี่คือ
แม่ครัวอะไรนะ
หญิงแม่ครัวเอก
อ๋อแม่ครัวเอกแหมได้ยินเป็นแม่ครัวเอก
<laughs> หญิงวอนนี่ก็คือเพื่อนคู่ใจไปไหนไปด้วยกันนะจ๊ะ ไปทุกที่ค่ะ
ไปทุกที่
แล้วก็นี่ก็คนขับรถ
ถูกค่ะ
สามเท่ากับหนึ่งหนุ่ม
ครับ สวัสดีครับเชิญทานข้าวครับ ข้าวกลางวันครับบ่ายโมง อร่อยแซ่บหลาย
วิวสวยจังเลยข้างหลัง ข้างหลังเฮีย วิวสวยจังเลยค่ะ
วิวก็สวยกับข้าวก็อร่อย
ทานข้าวกับบรรยากาศนะคะ มันแซ่บหลายแซ่บหลาย
อากาศดี มะนาวเขาก็เปรี้ยวดี น้ำปลาเขาก็เค็มดีโอ้ถูกใจอร่อยทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
อืม
ยิ่งคนพามาเลี้ยงนี่ยิ่งดีใหญ่เลย
ว้า
<laughs>
<laughs> ยิ่งไม่ได้ออกตังค์เองเนี่ยโอ้โห
ยิ่งชอบเลย
บ่นไม่ได้เลยต้องอร่อยเลย
โอ้โห
อืม
อร่อยค่ะ สุดยอด
อร่อยทุกอย่าง แซ่บหลาย
ข้าวผัดเขาอร่อยนะข้าวผัด มันนุ่ม
วันหยุดนะคะ เราก็ จะมานั่งทานข้าวอร่อยๆ
วันอาทิตย์วันหยุด
กับบรรยากาศลมเย็นๆชิลๆ
สุดสัปดาห์พาเพลิดเพลิน
ธนิตพาเพลิน ธนิตรักทุกคน
อีกแล้วครับ
ๆหญิงบอยแฟนเพจ
<laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> หญิงวอนแฟนเพจ
คำที่29
จัดไป
อื้อหือ
มาถึงก็ใส่เลย
อืม
มาถึงก็ใส่เลย
อืม
แว่นดำนี่ขาดไม่ได้นะคะ
อืม
ครับ
ขาดไม่ได้ค่ะแว่นดำ
แว่นดำนี่ทำให้
แม่นำนี้ขาดถ้าขาดแล้วก็ขาดใจไปเลย
ทานข้าวอร่อย ใส่แว่นนะ
อืม
เอนกายลงนอนกอดหมอนพิงเรื่อง
เคยลองไม่ใส่แล้ว
แล้วไง
ไม่อร่อยไม่อร่อย
มองไม่เห็นแบบ
ไม่อร่อย
มาตั้งนาน
ไม่เชื่อลองใส่กันดู
ปลาร้านนี้อร่อยเอายกปลาไปให้เฮียดิ
ยังกินข้าวอยู่อย่ายกมา
อะไร
ยกปลาไปให้
อ๋อเนี่ยเมื่อวานโครงการวางโครงการโอเคได้อ้าวใครจะทานก็เชิญ
ขาดเธอขาดใจขาดปลาขาดใจ
จริงขาด
เมนูที่เราชอบมากคือปลาสมุนไพร ร้านนี้ก็ทำอร่อยนะ
อ้าวทำไมเธอกินหางล่ะ
ปลาดิโม่
โอ้ เป็นนางเงือกนะน่ะ
นี่
งง
ค่อยๆตักเดี๋ยวตักมา
เอาค่อยๆตัก
เดี๋ยวตักเองไม่เป็นไรตักทีละนิดหน่อย
เอาค่อยๆตัก เขามาด้วยกันเขาอย่าว่ากัน
อืม ค่อยค่อยทำค่อยค่อยทำฝากไว้ก่อน เต็มจาน จานเรายิ่งน้อยอยู่
จอยหัวเราะจอยหัวเราะใส่กล้องนะจอย
จานยิ่งน้อยอยู่เอาปลาเอาหางปลามาวางเต็มจานเลยปลาตัวใหญ่
หางปลานางเงือก
แค่หางปลาให้ FC ดูไหม
ไม่มีปัญหา
เวลาน้องสั่งให้ต้องบอกขอบคุณครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่บอกไม่ต้องหรอก
อืม
น้องก็เสียกำลังใจ ไม่ไหวเลย ดูเนี้ยคุณเฮียน่ารักเนาะ
น่ารักเนาะ เฮียน่ารักมาก
อืม
โอ้
แม้ว่าถึงแม้ว่าอยากจะทุบน้องขนาดไหนก็ต้องบอกขอบคุณครับ
อืม
ต่อหน้าสื่อ
ลืมไป
ลืมหมด
ทนไม่ไหว
พูดเล่นกันเด้อทุกคนอย่าถือสาค่ะ เราเล่นกัน
อ้าวไข่ยาวข้าวผัดยังมีเยอะนะ
พอสองจานแล้ว
อืม
จานเดียวแต่ตักสามครั้งแล้ว
โอเค
อร่อยอยู่นะเนี่ยต้มยำ
ต้มยำอันนี้อร่อยนะ
จะมาที่นี่นะฉันตั้งใจมากินปลา
อืม
อืม
เนี่ยชอบปลา ชอบปลาสมุนไพรที่เนี่ย
มา
รสชาติเขาโอเคมาก
อร่อยเนาะ
กินเอาพวกนี้กินสมุนไพรไม่เอา
นี่ไง เขามีกุ้งแห้งด้วย
แมน
มันกุ้งแห้งมัน
ถั่วเนี่ยมันถั่วแล้ว
อืม ก็เหยาะน้ำจิ้มไปเนี่ย
ถั่วลิอะไรวะถั่ว
หัวหิมพานต์
เอาเรื่อง
หิมะมะม่วงหิมพานต์
อืม ถูกใจมากร้านนี้ เอาให้ทิชชู่เยอะดีสองห่อ เช็ดกันเพลินเลย
วันนี้ยายจ่อยเลี้ยงนะทุกคน
ยายจอยถูกหวย
อืมใช่ วันนี้ยายจ่อยเลี้ยงจ้ะ ยายจ่อยถูกหวย
เกือบถูกไม่ใช่เหรอ
ถูก
อ๋อ โชคดีเนาะ
ถูกหวยอั้นแต่ได้เต็ม
โอ้ทำไงอ่ะ
เอ้าซื้อก่อนไง
อ๋อ
ซื้อก่อนเขาส่งก่อน
อ๋อถ้วยเออเรา
เราก็ได้เต็ม
อืม
หวยอั้น05น่ะ
อืม
อืมอร่อย เด้อทุกคน
เก่งเนาะ เก่งว่ะ
แซ่บเด้มันคือแซ่บแต่เด้
ไอ้เลขนี่คิดยังไงเนี่ยหามาจากไหน
ซื้อมั่วๆซื้อไปเรื่อยๆเอากับหนูไม่ทันหรอก
อ๋อ อ๋อ
ที่ใส่ตัวเกมหนักจริงๆที่71เนี่ย ใส่ตัวนี้หนักที่สุดหนักคือ150มันหนักแล้วนะ
ช่วงนี้อากาศจะร้อน ก็มาหาที่นั่ง ลมมาพอจะเย็นๆนะพัดลมไม่เย็น
แต่อากาศก็
อากาศมันดีนะ
ดีอยู่
ต้องต้นไม้
ยังไงล่ะเขามีลมไง โอ้แต่ตรงนู้นฝนตกนะมืดมาเลย
แล้วก็ ฟ้ามันอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นที่โล่งมีลม
มันไม่ตกนะพี่นิดฟ้ามันเป็นอย่างนั้น
ขนาดแดดแรงนะเนี่ย แดดแรงมันมีลมก็โอเค
อืมแซ่บหลาย ปลาสมุนไพรแซ่บหลาย
ออกเปรี้ยวหวาน
อืม
โอ
ชอบกิ้นตะไคร้อ่ะ
น้ำปลาแซ่บหลาย
เนี่ยกินแต่น้ำปลานะ
อืม
มันกินข้าวหมดชามแล้ว เนี่ยบอกน้ำปลาแซ่บหลาย
อืม
แซ่บน้ำปลา
เจ็บอยู่หรอก ปลามันเจ็บ
น้ำปลาของเราก็อร่อยเราบีบมะนาวใส่ไปด้วย
น้ำปลา อร่อยอร่อย
ก็
อย่าโดนโต๊ะนะคะ
โอ้นั่งพิงนี้สบายดี กินไปเรื่อยๆ
ชอบบรรยากาศด้านหลังจังเลย
ครับ
ดูดิบรรยากาศด้านหลัง
ทานต่อครับ ดูผลงานครับ
อืมต้มยำแซ่บแซ่บแซ่บ
กล้องเริ่มมาแล้วครับ ต้นลำพูลำแพงต้นแสม
ไหนต้นสมุน
แม่น้ำ
นี่เหรอ
อันนี้ลำพู
ต้นชายเลนปะ
ใช่ ขึ้นป่าเขาเรียกชายเลนนั่นแหละ
ถ้าขึ้นในโคกก็ป่าชายโคก
พวกนี้มันจะ ต้นไม้พวกนี้มันจะอยู่น้ำเค็ม น้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืดมัน
น้ำจืด
ไม่ค่อยขึ้น